สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักจากไทย PBS ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเปิดห้องสมุดพร้อมปัญญา เรือนจำกลางระยอง เวลา 13:40 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดห้องสมุดพร้อมปัญญา เรือนจำกลางระยอง ตำบลหนองละลอก อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง ซึ่งเป็นสถานที่ควบคุมผู้ต้องขังชายและหญิง มีกำหนดโทษตั้งแต่ 15 ปีจนถึงตลอดชีวิต ปัจจุบันมีผู้ต้องขังในความควบคุม 8,177 คน เป็นผู้ต้องขังชาย 7,038 คน ผู้ต้องขังหญิง 1,139 คน แยกการควบคุมเป็น 10 แดน เป็น1ใน 5 ของเรือนจำในประเทศไทย ที่มีแดนควบคุมความมั่นคงสูง Super Maximum Security มีเจ้าหน้าที่ 171 คน ในการนี้พระราชทานหนังสือให้กับห้องสมุดแห่งนี้จำนวน 200 เล่ม ประกอบไปด้วยหนังสือพระราชนิพนธ์ หนังสือนวนิยาย และหนังสือเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม เป็นต้น ห้องสมุดพร้อมปัญญาเรือนจำกลางระยอง จัดสร้างตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ให้ทุกเรือนจำมีห้องสมุด มีแหล่งเรียนรู้สมบูรณ์ โดยเป็นห้องสมุดกลาง มีสมาคมห้องสมุดแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์เข้ามาช่วยจัดฐานข้อมูล เชื่อมโยงเครือข่ายสู่ห้องสมุดสาขาประจำแดน มีผู้ต้องขังร่วมกันบริหารงานในห้องสมุด ได้แก่การเป็นบรรณารักษ์ การจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น มุมเฉลิมพระเกียรติ มุมหนังสือทั่วไป การซ่อมแซมหนังสือแบบโบราณ กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ภายในห้องสมุดมีหนังสือประมาณ 20,000 เล่ม ทั้งยังเป็นห้องสมุดที่สามารถอ่านหนังสือและบริการเครื่องดื่มเพื่อผ่อนคลาย ภายในเรือนจำได้ส่งเสริมให้ผู้ต้องขังร่วมกิจกรรมต่างๆ ตามความถนัด โดยเชิญผู้มีความรู้จากหน่วยงานต่างๆ มาช่วยฝึกสอน เช่นศิลปะบำบัด การสอนวาดภาพ เพื่อให้ผู้ต้องขังได้มีสมาธิและผ่อนคลาย สำหรับการเรียนการสอนปริยัติธรรม บาลี ศึกษาและพุทธศาสนากำลังขยายการสอนไปยังเรือนจำทั่วประเทศ โดยที่เรือนจำแห่งนี้มีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาธรรมหลายคน มีมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยเข้ามาช่วยการเรียนการสอนในระดับปริญญาตรี ซึ่งมีนักศึกษาได้รับเกียรตินิยมอันดับ 1 และ 2 ได้รับทุนศึกษาต่อปริญญาโท และทางเรือนจำจ้างให้เป็นอาจารย์สอนต่อไป เรือนจำกลางระยองได้น้อมนำแนวพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มาแก้ไข ปรับเปลี่ยนพฤตินิสัยของผู้ต้องขัง โดยร่วมกับหน่วยงานอื่นๆ จัดการพัฒนาทักษะวิชาชีพ พัฒนาจิตใจ ฝึกระเบียบวินัยเพื่อเตรียมความพร้อม สร้างการยอมรับสู่สังคม เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้ผู้ต้องขัง โดยมีเรือนจำชั่วคราวเขาไม้แก้ว เป็นสถานที่ฝึกอบรมวิชาชีพด้านการเกษตร น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาปฏิบัติใช้เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนพ้นโทษ ในส่วนของผู้ต้องขังแดนหญิง ให้บริการห้องสมุดพร้อมปัญญาสาขาแดนหญิง จัดกิจกรรมฝึกอาชีพ เพื่อเตรียมความพร้อม เมื่อพ้นโทษจะได้มีอาชีพมีรายได้ และพัฒนาต่อยอดตนเองต่อไป ซึ่งการให้บริการนวดแผนไทยและเสริมสวย ทำผมแต่งหน้า ผู้ต้องขังและเจ้าหน้าที่จะมาใช้บริการ ทำให้ผู้ต้องขังมีรายได้ ส่วนสินค้าที่เป็นฝีมือของผู้ต้องขัง จะนำส่งขายที่ร้านค้าสงเคราะห์ผู้ต้องขังในเรือนจำ เพื่อจำหน่ายให้กับผู้ต้องขังด้วยกัน ผู้มาเยี่ยมญาติ ผู้มาศึกษาดูงานและขายออนไลน์ ทั้งนี้ประเทศไทยถือว่ามีผู้ต้องขังหญิงมากที่สุดในโลก ส่วนใหญ่เป็นคดียาเสพติด โดยสตรีและเด็กติดผู้ต้องขังจะได้รับการดูแลตาม Bangkok Rules หรือข้อกำหนดกรุงเทพตามพระดำริ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา โดยปฏิบัติตามสิทธิมนุษยชน มีสาธารณสุขจังหวัด พยาบาลเรือนจำ และสภากาชาดเข้ามาดูแลสุขภาพแม่และเด็ก สตรีที่ติดยาเสพติดและกำลังตั้งครรภ์จะได้รับการดูแลเป็นพิเศษ จัดกิจกรรมแม่อ่านหนังสือในครรภ์ให้ลูกฟัง เพื่อส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการเจริญเติบโตสมวัย โดยเรือนจำแห่งนี้มีเด็กติดผู้ต้องขังสตรี 13 คน เรือนจำกลางระยองมีชื่อเสียงในการทำอาหาร กาแฟและเบเกอรี่ จำหน่ายภายใต้ตราสินค้าระยองบีไฮบาร์ ส่งขายที่ร้านกาแฟหน้าเรือนจำชั่วคราว เขาไม้แก้วจังหวัดระยอง ทั้งนี้ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด-19 เรือนจำกลางระยองได้ดูแลเคร่งครัด โดยผู้ต้องขังที่เข้ามาใหม่จะต้องทำความสะอาดตนเองตามหลักสุขาภิบาล และส่งตัวไปที่อาคารแยกขังเพื่อสังเกตอาคาร 14 วัน และตรวจสุขภาพก่อนส่งตัวเข้าห้องขัง สำหรับเจ้าหน้าที่ในเรือนจำที่เข้าออกมีการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายทุกวัน